อ่ะให้แม่
ให้แม่
ให้แม่ลูกให้แม่
อ่ะแม่ให้พี่จิแม่ให้พี่จิแม่ให้พี่จิ
อุ้ยมาอีกแล้วลูก
มาอีกแล้ว
ป้าแดงเอาอะไรมาให้อีกแล้วเยอะแยะเลย
แม่ให้พี่จิ
อ่ะมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ย
เสียบเสียบตรงนี้ก็เสียบตรงนี้ก็ได้ค่ะ เอาโอ้ยทูจ้าเลยเหรอลูก นี่เด่นจะไหมเสียบตรงนี้ให้เสียบตรงนี้ปึ๊บ อ่าเสียบตรง่นี้ค่ะ
นี
แล้วโยนลูกบอลเข้าปึ้ง
อืม
โยนเข้าไปปึ้ง ให้มันไหลลงมาตึ้งอ่านั่นแหละ
อ่ะวิจิโยนมาก
อ่ะค่ะเออ เฮ้ยตึ้ง เฮ้ยแต่กระเป๋าแม่กระเป๋าตังค์แม่ล่ะพี่จิกระเป๋าตังค์แม่กระเป๋าตังค์แม่อยู่ไหนคะ กระเป๋าตังค์แม่อยู่ไหนอะ กระเป๋าตังค์แม่
กำลังขมักเขม้นอยู่
อ่ะให้แม่หน่อยให้แม่อันหนึ่ง ให้แม่อันหนึ่งให้แม่
ให้แม่โยนบ้างลูก
ให้แม่อันหนึ่งอ่ะแม่ให้พี่จี
อืม
แม่ให้พี่จี เอาพี่จีให้แม่ อ่ะแม่ให้พี่จีเอาพี่จีให้แม่พี่จีให้แม่พี่จีให้แม่ให้แม่ ทำไมอ่ะ
ให้แม่ให้แม่ ให้แม่จ๋า
อ่ะพี่จีให้แม่ค่ะให้แม่อันหนึ่ง
ให้แม่จ๋า
แบ่งแบ่งให้แม่มั่ง
นี่ ลูกค้าเยอะ
You want to have one?
วันนี้
You want
น่าจะเยอะเมื่อวานนี้ไม่เยอะใช่เสาร์อาทิตย์
have one for me?
เขาจะเปิดให้ เขาจะเปิดให้กิน
ได้แล้ว
อยู่ เอ่อนั่งในร้านได้
จีหยิบกระเป๋า
กิน
แล้วถึง
ให้แม่หน่อย
เดือด
ถึง
จีหยิบกระเป๋าให้แม่หน่อย
แต่ว่าเขาจะทำข้างล่างอะสิ
จีหยิบกระเป๋าให้แม่หน่อย
เหรอ
จีหยิบกระเป๋าให้แม่หน่อยกระเป๋าหยิบกระเป๋าให้แม่
ทำอะไร
ทำตกแต่งนี่แหละตกแต่งทำข้างล่างเลยจะให้คือมากินขาย
หน่อย หยิบกระเป๋าให้แม่หน่อยค่ะ อ่ะแม่ให้พี่จี เอาไหมคะไม่เอาเหรอ
อ๋อ
ไม่เอาด้วยเอาพี่จีหยิบกระเป๋าพี่จีหยิบกระเป๋าให้แม่หน่อยค่ะ
ข้างล่างเขาจะทำ เนี่ยลูกค้าก็ต้องขึ้นมานั่งข้างบนไง
พี่จีจ๋า จีหยิบกระเป๋าให้แม่หน่อยหยิบกระเป๋าให้แม่หน่อยค่ะ กระเป๋าแม่กระเป๋าแม่กระเป๋าตังค์แม่พี่จีหยิบให้หน่อย
กำลังแบบนะ
พี่จีหยิบพี่จีหยิบกระเป๋าตังค์แม่ให้หน่อยค่ะ
กำลัง มีการ
พี่จีคะหยิบกระเป๋าตังค์แม่ให้แม่หน่อยค่ะไหนกระเป๋าตังค์แม่อยู่ไหน
ใส่
พี่จี หยิบให้แม่หน่อยสิ หยิบกระเป๋าตังค์ให้แม่หน่อยกระเป๋าตังค์อยู่ไหนกระเป๋าอะกระเป๋าอะกระเป๋าแม่อยู่ไหน
เขาจะทำหน้าบ้านทำ
อ๋อเหรอคะ
ซุปไก่ใหม่ทำอะไรใหม่อะไรอย่างเงี้ย
หยิบกระเป๋าแม่นอนแล้วนะพี่จิแม่นอนก่อนแล้วนะ
หน้าบ้าน เดี๋ยววันที่หนึ่งแล้วก็จะขึ้นมาขายมานั่งข้างบนกัน
พี่จิแม่นอนแล้วนะ
ลูกค้าก็นั่งกินข้างบน
พี่จิก็เอ้ยกอไก่ก็เอ้ยกอไก่ ข้อไข่
ก็ต้องเดินข้างบน
ในเล้าคอขวดโอ้ย เอ้ยไม่
เออไม่ไม่เขาเขาสงสัยไง
ไม่ทำลุงปีชาลุง
อืม
อ่ะลุงลุงลุง
ลุงปรีชาไงบื้นบื้นเนี่ยบื้นบื้นเนี่ยลุงปรีชากับบื้นบื้น
ลุงลุงลุงอ่ะลุงลุงลุงขับมอเตอร์ไซค์อย่างนั้นเหรอ
ข้าง เออบื้นบื้นเนี่ยชอบ
ลุงลุงลุง
ที่บ้านต้องไปทักถ้าไม่ทักไม่จบ
ลุงขับยังไงคะใช่เก่งมากอู้ยเก่งค่ะจำ
ลุงปรีชา
จำลุงปีชาได้ค่ะเก่งค่ะ
ลุงปรีชา
โอ้โอ้ดูทำมือดูทำมือกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเรา
ลุง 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 เรียกลุงสิคะ
คอควาย
ไม่กลัวเขาจะวิ่งมาหาเลย
ลุง
เรียกลุงสิลูก
ช่วยถือของช่วยถือของ
ลุง
เออ
จะวิ่งมาช่วยถือ
ลุง
ของเยอะ
เออของเยอะจะวิ่งมาช่วยถือ
ลุงไงลูกชอบชอบ
ลุง เรียกลุงสิคะ โอ้
ลุงลุงปิดปากไงลุงปิดไง
ยลุง ลุง
อ่าลุงชา
ลุงปีชาลุงลุง
ลุงปีชา
เมื่อกี้พูดลุงดังดัง
ลุงลุงลุง
คือไม่เอาก็ดังลุงปีชาไม่เอาเนี่ยเยอะเลยเลยอ่ะ
ลุง เรียกลุงสิคะ
เขาค่อยๆมาแล้วแหละ
ลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวปีไหนปีนี้ก่อนปีนี้ไปเรียนแล้ว
ลุง
อ่าเดี๋ยวไปเรียน
คอควายเข้าน
ปีปีนี้ก่อนนะ
ปีนี้
า
ปีนี้ปีนี้
เห็นก็ป้าเขาบอกว่าจะพาไป
สองทุ่มสอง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 กว่า
ลุง
ลุงปีชา
คอควายเข้านา
ลุง
ไปเรียนแล้ว ใส่ใส่ชุดนักเรียน
ค่ะ แต่เขาชอบเพื่อนนะชอบเพื่อน
เพื่อนติดเพื่อน
อ่า
ปลาใช่ชาชาลูก
อ่า
ลุงปีชาชา
ลุงปีชาลูกลุงชาส่งกับข้าวมามา
ชา พูดสิคะ ชา
ติด
ชา
ติดเพื่อนจะเรียนไม่ร้อง
ใช่ ชา
ไม่ร้องไม่ร้อง
ชาปีชา
แต่ก็โอเคอะเพื่อนก็
ชา เก่งมากชาใช่ชา
ลุงปีชา
ชา
นะ
ชา
ชา
ชาอ่า ชา
ชา
ชาลุงปรีชา
อุ้ย เรียกลุงปีชาแล้วแล้วเออ
ชาเรียกชาดิชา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 
ชาชา เหมือนช้างเลยค่ะ
ชา ชาไหนลองชาดิชาเรียกสิ
อืมบ๊ายบาย
ชา
บ๊ายบายบ๊ายบายลุงก่อนบ๊ายบายอ่าสจูบด้วย
ชา บายบายก่อนทูจ้าลุงก่อน ทูจ้าลุงปีชาจ
อืมจ้าด้วูยจ้าด้วย
ชาเรียกชาดิ
อืม
ชา ชา
ตื่นเต้นเห็นลุงปีชาก็ตื่นเต้น
ชาชาชา ชอบผู้ชายกันเนี่ยเราเนี่ยฮะ
ใช่
ฮะ
เพื่อนก็
ฮะ
วิ่งไปหาแต่ผู้ชายนะ
โอ้ย ชา
จริง
ชา ลุงปีชา นี่มา
ๆอืม
A B C D
เขาหมดแม่แล้วลูก
A B C D มา
เขาหมดกับแม่จ๋า
มาเลยเร็ว มาลองดูซิ
แม่จ๋าอายุเท่าไหร่อันนี้โทษนะ
หนูเหรอสามแปดแล้ว
สามแปดแล้วเหรอ
ใช่
โอ้
จะสามแปดแล้วอ่ะสามเจ็ดจะสาม
แม่แม่เกิดปีไหนอ่ะปี
เกิดปีหมูค่ะ
อ๋อปีหมูเหรอ
ใช่ปีเดียวกับวีจิเดือนเดียวกัน
ปีเมษา ใกล้ใกล้แล้ว แล้วเกิดเดียวกับแม่จ๋าเหรอลูก
ใช่เกิดเดือนเดียวกัน
ปีเดียวกันด้วย
ปีเดียวกัน
ดีนะไม่วันเดียวกัน
ปีจีเกิดแปดหนูเกิดสิบสาม
อืม
จอจาน
อ่าจัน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 
จอจาน
นี่อย่ามาทำสิ
จอ ให้ดูไม่หัวเราะด้วย
ตายอะตาย
กอเอ้ยกอไก่
วันนั้นนะแม่จ๋า
กอเอ้ยกอไก่
วันนั้นน่ะอ้อยนอนนอนอยู่แบบไม่ตามใจเขามั้ง
ค่ะ
ขาขากัดขาโอ๊ย
<laughs>
คือแบบว่าอยากได้จุกอ่ะ อ้อยไม่ให้แล้วนะ
อ๋อ เอออย่าไปให้เลยพี่
ไม่ให้เลยอ้อยหา
เดี๋ยวจะได้เลิก
แต่พูดถึงไม่ได้นะ
อาจจะยากนิดนึงอาจเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เลิก
พูดพูดถึงไม่ได้นะพูดถึงว่าแบบ
ใช่ค่ะ
หาเลยแหละ
กอเอ้ยกอไก่นี่มา
เอาเรียนหนังสือกับแม่ก่อนลูก
มา
กำลังคุยกับลูกบอล
งองู งองู งูไหนเอาต้องตัวสิลูกงู
หนูตื่นเต้นบอลนะแม่จ๋า
งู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  งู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 กอเอ้ยกอไก่ กอเอ้ยกอไก่กุ๊ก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 
แม่ทำอะไรอ่ะ
กอเอ้ยกอไก่กอไก่กอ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 กอไก่กอไก่ฮ่าฮ่าฮ่ากอไก่กอกอไก่กอไก่กอกอไก่กอเอ้ยกอไก่ ใครอะ ใครอะ ใครคะ ใครคะ คุณจ้าก่อน นี่มา วีจิ ขอไข่อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย นี่ขอไข่มาลูก วีจิกอเอ้ยกอไก่ ที่เขามาทำไอ้นี่ลูก คอเอ้ยคอไข่ ข้อขวดข้อขวดเอ ข้อขวดข้อขวดอ่ะ กอเอ๋ยกออะไรไก่ กอเอ๋ยกออะไรลูกไก่ กอเอ๋ยกออะไรไก่ เฮ้ยนอนดีกว่าเย้ กอเอ๋ยกอไก่เย้ กอเอ๋ยกอไก่ เย้ เย้ กอเอ๋ยกอไก่เย้ ใครใครอะจะเอ๋ดิจะเอ๋ ไหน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 ไปแล้ว กอเอ๋ยกอไก่เย้ ขอไข่ในเล้าเย้ ขอขวดของเราเย้ อะนกเดืองนกเดืองเล่นนกเดืองไหมอยากเล่นนกเดืองไหมมา ว้า ว้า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  โดกเดืองโดกกระเดือง กอเอ๋ยกอไก่ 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 นี่ทางนี้ทางนี้นี่ว้ายใครนะ ใครอะ กอเอ๋ยกอไก่ข้อไข่ในเล้าข้อขวดของเราพอควายเข้านาพอคนครึ่งข้างคอละคังข้างขวางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีกอเอ้ยกออะไรลูก ไก่ มา กอเอ้ย กอเอ้ยกอไก่ ก็เอ้ยก็ไก่ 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 ก็เอ้ยก็ไก่
อ้าว
ก็เอ้ยก็ไก่ ก็เอ้ยก็เอา เอา ก็เอ้ยก็ไก่เอาน้ำไหมลูก กินน้ำไหม
มามาไหมมานะพี่อ้อยมีน้ำมาให้อยู่
บอล อ่ะพี่อ้อยเอาน้ำให้
อ่ะ
ก็เอ้ยก็ ไก่
ต้องขวดของแม่จ๋าแหละอ่ะเร็วแล้วลูกเร็วหน่อยนะ
ไม่ เอาเหรอลูกทำไมอ่ะ อ๋อโอเค
ดา ว
กอเอ้ยกอไก่ข้อไข่ในเล้าข้อขวดของเราข้อควายเข้านาข้อคนครึ่งข้างคอละขังข้างขวางองูใจกา จอจานใช้ดีทอชิงดีดังจอช้างวิ่งหนี จอโซ่ล่ามจอกระเชยคู่ กัน ยอหญิงโสภาดอชดาสวบ พัน
นี้เขาให้มาเบิกค่าสูบลมหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
โอ้ไม่เป็นทันเลย
ไม่เป็นไรค่ะจะได้จ่ายค่าอาหารด้วย